กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้อยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ พี่ลิงก็จะมารีวิวกระดาน Legendary ใหม่ล่าสุดของผมของปืนใหม่ประจำซีซั่นนี้กับปืน MK เก้า เอาละเราก็มาดีกว่าผมว่าสำหรับ skin MK เก้า Legend ตัวแรกอะของซีซั่นนี้ผมและเป็นตัวแรกของเกมเนี่ยในเรื่องของหน้าตาของ skin gameplay การใช้งานของมันรวมถึงของรางวัลใน draw เนี่ยจะน่าสนใจและก็น่าซื้อมากขนาดไหนกับแพ็คพิเศษตัวนี้เราก็มาดูกันเลย โดยสำหรับแพ็ค Lucky Draw นี้ผมเป็นแพ็คพิเศษก็เพราะว่าอ่าได้อันดับที่สองผมของการเลือกโหวตจากกิจกรรมก่อนหน้านี้ผมก็เลยทำให้กระดานนี้เนี่ยลดไปเลยทั้งกระดาน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถูกกว่ากระบอก Legend ทั่วๆไปมากๆเลยนั่นเอง โดยสำหรับของรางวัลหลักของผมก็แน่นอนอยู่แล้วผมเป็นปืนสาย แอล เอ็ม จี ตัว MK เก้า นี้จักรกลสังหารอ่าสไตล์ตัวปืนนะผมก็เป็นแขนจักรกลนะผมที่เชื่อมต่ออิเล็กทรอนิกส์ไฟฟ้าเข้ากับตัวปืนพร้อมที่จะยิงใส่ศัตรูแบบไม่หยุดยั้ง ทางฝั่งของตัวละครนะผมก็จะเป็นตัวละครใหม่สไตล์หุ่นยนต์นี้มาเพื่อทวงบัลลังก์ครับผมให้หุ่นยนต์ครองโลกนี่มันทีสามร้อยป่ะเนี่ย <laughs> ของรางวัลอื่นๆนะผมอ่า skin ปืนก็จะมีปืน crossbow ปืน แอล เค ยี่สิบสี่ ลายใหม่อ่ามีรถในโหมด Battle Royale ลายนี่ถือว่าสวยนะเป็นลาย paint นะผมมีลายเคลื่อนไหวด้วย ตัวระเบิด Flash Drone ล่มโดดในโหมดของ Battle Royale อ่าในส่วนของของทองก็จะมี Ultra Profile ผมของตัวละครตัวนี้ที่เป็นภาพเคลื่อนไหว แล้วก็ Calling Card ผมภาพเคลื่อนไหว เดี๋ยว อันนี้ Calling Card นี่มันไม่ค่อยเข้ากับโทนเท่าไหร่นะ <laughs> อย่างกับหลุด Assassin's Creed จบท้ายด้วย emote นะผมท่าไม้ผมกลางปีกมังกรแบบเท่ๆ อ่าในเรื่องของ rate การออกแบบคร่าวๆผมจากเท่าที่ดูมา rate ถือว่าดูใช้ได้อยู่เหมือนกันนะผมคนออกได้พวก skin ปืนทองนี่ค่อนข้างเร็วนะเห็นหลายคนค่อนข้างโพสต์กันเยอะเลยผมในพวกกลุ่มเพจหลักเพราะฉะนั้นพี่ลิงว่าในเรื่องของ rate เนี่ยน่าจะออกไม่ยากเท่าไหร่และที่สำคัญราคามันก็ค่อนข้างถูกด้วยนะ มาเพราะฉะนั้นผมเราก็มาเปิดกันเลยดีกว่าก็เหมือนเดิมผมใช้กี่ ซี พี เดี๋ยวเราไปสรุปตอนที่เปิดเสร็จแล้วนะอ่าเปิดครั้งแรก ใครมีคูปองหนึ่ง ซี พี ผมก็สามารถใช้งานกันได้ ชิ้นแรกของเราผมมาเป็น แอล เค ยี่สิบสี่ ถือว่าออกเร็วอยู่นะ skin สวยผม ครั้งที่สองอ่ะสี่สิบ ซี พี โอ้โหมาเป็นของทองว่ะ เฮ้ยของทองออกเร็วนี่ดวงอาจจะมาก็ได้นะ ครั้งที่สามครับผมอ่าเจ็ดสิบสอง ซี พี อื้อหือมาเป็น emote ครั้งที่สี่ของเราผมหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ซี พี โอ้มาเป็นเอ้ยสองทองออกจบแบบนี้ เอ้ยมีลุ้นนะเนี่ยครั้งที่สามอีกทองนึงเลยปะล่ะ ครั้งที่ห้าของเราผมโอ้โหมาเป็นล่มว่ะ ครั้งที่หกอ่ะสี่ร้อยแปดสิบ อื้อหือแฟดโดนรู้สึกมันเริ่มกลิ่นมันโตๆแล้วนะ ครั้งต่อไปผมอันนี้น่าจะเจ็ดละอ่าแปดร้อย ซี พี มาเป็นตัวรถ อ่าแล้วก็ อืม <laughs> ดูทรงน่าจะเกลือแน่เลยผม ครั้งที่น่าจะประมาณอ่าครั้งที่แปด หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ เป็นอะไร เฮ้ย โอ้โห คอสโบตกใจนึกว่า Legend ออก ครั้งที่เก้าครับผม สองพันสองร้อยสี่สิบ อ่ะ อันนี้คือน่าจะตัวละคร อ่า ใช่แล้วผม นี่แต่ตัวละครมันก็ดูเท่ดีนะ เออ เป็นหุ่นยนต์นักลอบสังหาร แล้วก็ครั้งสุดท้ายผม อ่าสำหรับคนที่ดวงเกลือผมจะกดอยู่ที่ สองพันห้าร้อยหกสิบ ซี พี ด้วยกัน ก็มาแล้วผมกับหนึ่งในปืนสาย แอล เอ็ม จี ที่ดีที่สุดใน patch นี้ผมด้วยความสามารถที่เรียกว่า damage แรงแม่นยำแล้วก็ลั่นเร็วครับผม น่ากลัวมากใน patch นี้ครับสำหรับสายแคมป์นะ สรุปว่าผมสำหรับกระดานพิเศษลดราคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี้ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะผมเกื้อเหมากระดานเปิดครบทั้งหมด สิบ ช่องเนี่ย ต้องใช้ ซี พี ทั้งหมด แปดพันห้าสิบเจ็ด ซี พี ด้วยกันนะผม ก็ตีประมาณ แปดพัน ซี พี หน่อยๆแล้วกันนะ คือ confirm ว่าได้ของทุกชิ้นแบบแน่นอนนะ โดยสำหรับโมเดลผมของตัวละครนี้ก็เป็นตัวละครสไตล์แบบเท่ๆผมเป็นหุ่นยนต์ อ่า รู้สึกว่าอันนี้น่าจะเป็น type ที่สามนะของซีรีส์ตัวละครตัวนี้ผม อ่าใช่แล้ว เป็นตัวละครในเซตที่สาม เพราะว่าตัว original เนี่ยมันจะเป็นหุ่นยนต์ที่แบบดูกิ๊กก๊อกกิ๊กก๊อกเนี่ย <laughs> หน้านี้ยังเป็นทีวีอยู่ผมไซส์ถัดมาเนี่ยก็จะอัปเกรดขึ้นนิดนึง อ่า แล้วก็ไซส์ล่าสุดของผมนี้ มาแบบดูเหมือนมนุษย์มากขึ้นเลยนะในซีรีส์ตัวนี้นะ อ่ะจริงๆในช่วงนี้เนี่ยมันก็เข้ากับทีมที่เป็นสไตล์แบบ เอ ไอ ยึดโลกเหมือนกันนะ <laughs> เป็นหุ่นยนต์ยึดโลกแทนนะในตอนนี้นะ อ่ะถัดมาอ่ะของปืน Regen นะผมนี่รวมพลังระเบิดประจุไฟฟ้าผมรวมกันกลายเป็นตัวปืน โดยโมเดลของ gameplay ตัวปืนนะผมนี่สไตล์ตัวปืนก็อย่างที่บอกว่ามันเป็นปืนหุ่นยนต์นะก็จะเป็นแขนปืนเลยผมที่เป็นหุ่นยนต์มาแปะที่ตัวปืนเลยประกอบกันอ่าแล้วก็ยิงพลังครับผมเป็นพลังประจุไฟฟ้าผมถือว่าสวยมากอ่าเอฟเฟกต์ใช้ได้ sight dot ในเรื่องของการมองเห็นก็อย่างน้อยๆอ่าดีกว่าที่เป็นในระดับที่เป็นตัวอ่า common นะผมของตัวปืน เอ็ม เค เก้า เยอะพอสมควร เพราะว่า เอ็ม เค เก้า เนี่ยคือ sight dot เริ่มต้นมันค่อนข้างที่จะแอบค่อนข้างให้ความรู้สึกแย่ๆนะต้องใส่ red dot อันนี้ก็คือไม่ต้องใส่ red dot ก็ได้นะ เพราะว่าในเรื่องของ scope การมองเห็นเนี่ยมันไม่มีอะไรบังจอเท่าไหร่ มีก็เหมือนบังนิดหน่อย แต่ก็ยังพอรับได้นะ ในส่วนของ skin Legend ตัวนี้ถือว่าดีเลยสำหรับคนที่เป็น main สายแคมป์อ่า skin ตัวนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์แน่นอน ทุกครั้งที่ kill ศัตรูได้ศัตรูเนี่ยก็จะเหมือนกับไฟฟ้าระเบิดหายไปทันทีนะอ่าเวลา kill มากขึ้นเยอะขึ้นนะผมปืนก็จะมีประจุไฟฟ้ามากขึ้นเอฟเฟกต์สวยงามมากขึ้น โดยการเปรียบเทียบของ สาม รูปแบบผมก็สังเกตได้ว่าตัว Legend นี่การมองเห็นดีกว่าโคตรๆเลยผมอันนี้ยังไม่นับเลยว่าข้างๆมันมีติ่งยื่นมาอีกนะที่พี่ลิงไม่ได้เอามาลงเป็นภาพตัวอย่างนะผมก็ถือว่าดีจัดเลยเพราะว่ามันเป็นหนึ่งทางเลือกเลยว่าเพื่อนๆนะผมถ้ามี skin Legend ตัวนี้ก็ไม่จำเป็นต้องใส่ red dot ก็ได้เพราะปืนนี้เนี่ยถ้าเป็น common นะผมกับ epic เนี่ยยังไงก็ต้องใส่ red dot นะเพื่อการมองเห็นที่ดีนะ ในส่วนของแนวทางการปรับแต่งของตัวปืน เนื่องด้วยตัวปืนถ้าเกิดว่าใครมี skin Legend เนี่ยก็จะเป็นทางเลือกว่าใส่ red dot ก็ได้ หรือว่าจะไม่ใส่ก็ได้ครับผมมันก็เลยทำให้เหมือนกับมีกึ่งๆช่องฟรีเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งช่องครับผมอ่าสำหรับสายแรกอ่าสายที่เป็นแบบ เอ ที เค เดินบวกๆแบบสาย เอ อาร์ ผมก็จะแต่งประมาณนี้อ่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้นะ อาจจะเอา perk ออกครับผมไปใส่อย่างอื่นแทนก็ได้ อย่างเช่น perk อ่า reload เร็วก็ได้สำหรับคนที่อยากจะให้มันแบบมีแอนิเมชันที่ดี เพราะปืนนี้ก็มีข้อเสียเล็กน้อยในเรื่องของการ reload นะ โดยสำหรับ build hybrid ผสม เอ อาร์ นี้ผมข้อดีของมันก็คืออ่ามันมีแอนิเมชันที่เร็วขึ้นผมต่อสู้ระยะกลางนี่คือบอกเลยว่าเก่งมากอ่าแต่ถ้าเกิดว่าเทียบกับตัวถ้าเกิดเป็น เอ อาร์ แบบ pure ๆ โดยตรงเนี่ยก็ยังค่อนข้างแอบเสียเปรียบกว่าเล็กน้อยผม แต่เราก็จะดีกว่านิดนึงตรงที่ ถ้าเกิดว่าเรามีโอกาสได้แบบเป็นแบบแคมป์แคมป์อ่ะเออเราจะค่อนข้างที่จะเก่งกว่า เอ อาร์ ทั่วไปผมไม่แบบอารมณ์เดินบวกเท่าไหร่ มันเป็น เอ อาร์ แบบสไตล์ยึดโซนมากกว่านะสำหรับคนที่อยากจะเล่น build ตัวแรกนี้นั่นเองนะก็ถือว่าเป็นหนึ่ง build ที่สำหรับคนที่เบื่อผมบรรยากาศเดิมๆปืน แอล เอ็ม จี เดิมๆอยากได้ แอล เอ็ม จี ที่เดินแบบยิงคนโหดแบบแลมโบ้อย่างเงี้ยอันนี้บอกเลยว่าสายนี้ก็น่าเล่นมากๆเลยใน patch ในช่วงนี้นะเพราะว่าช่วงนี้อย่างที่บอกว่า เอ อาร์ เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเป็น meta หนาเตอร์ๆนะเอาสายนี้มาเล่นเพื่อเจอกับ เอ อาร์ อื่นเนี่ยมันก็พอแก้ทางได้อยู่เหมือนกัน ถัดมากับ build ที่สองครับผมอันนี้ก็คือเป็น standard เลยกับสาย full camp หลักๆเลยผมก็เหมือนเดิมใส่ปากกระบอกปืน mono เก็บเสียงเพิ่มระยะลำกล้องปืน เอ็กซ์ อาร์ เค ผม ยี่สิบหกจุดแปด perk อ่ะใส่เป็นตัว Disable Magazine นะผมแนะนำว่าใส่ไปเลย สองร้อย ยิงแบบมันๆนะผมไม่ต้องเดินไปไหน แล้วก็ตัวกิบเป็นเพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะผมอ่ะ build นี้ก็ full camp บอกเลยว่ามันมากนะ ในส่วนของ gameplay การเล่นนะผมก็อย่างที่บอกว่าตอนนี้เนี่ยเป็น standard แอล เอ็ม จี ผมที่แคมป์ดีที่สุดในเกมผมเรียกว่าแม่นที่สุดแล้วตอนนี้ แอล เอ็ม จี ไม่มีกระบอกไหนแม่นสู้กระบอกนี้ได้แล้วผมแล้วก็ในเรื่องของ damage เนี่ยเฉลี่ยมันเสถียรสุดนะผมคือยิงโดนตรงไหนก็เจ็บขอแค่ให้โดนโดนแขนโดนขาโดนอกเนี่ยคือ damage เท่ากันเลยผมขอแค่โดนยังไงก็มีรองแน่นอนบวกกับตัวปืนความแม่นยำสูงกระสุนลั่นเร็วแล้วก็มีแม็กให้ลูกมาอีกสองร้อยเนี่ยคือง่ายๆว่าถ้ามีโอกาสยืนเฝ้าตรงไหน บอกเลยว่าอีกฝั่งนี่เดินยากมากวิธีแก้ทางสำหรับสายแคมป์เนี่ยก็น่าจะมีหลักๆสองอย่างอย่างแรกก็คือโยนระเบิดสูตรให้เข้าหัว <laughs> กับอย่างที่สองก็คือเอา sniper มาไล่มันไปครับผมเออก็จะเป็นวิธีการแก้ปัญหาของเจอ แอล เอ็ม จี สายแคมป์นั่นเองนะโดยรวมครับผมถ้าเกิดว่าใครที่เป็น main แอล เอ็ม จี ตอนนี้แนะนำว่า skin ตัวนี้ตอบโจทย์ที่สุดแล้วผมและที่สำคัญมันลดราคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยครับผม เนื่องด้วยอย่างที่บอกว่ามันไม่ต้องพึ่ง red dot มันก็สามารถยิงด้วยความแม่นยำของมันเองได้อยู่แล้วนะทำให้เอาช่องเนี่ยไปใส่สล็อตอื่นก็ได้ผมใครที่แบบอยากได้ความแม่นขึ้นก็ไปใส่ของเพิ่มความแม่นยำอยากได้ damage หรือว่า buff อื่นๆก็ปรับแต่งตามความเหมาะสมได้เลยผมเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยที่น่าเล่นนะผมสำหรับ main แอล เอ็ม จี แล้วเพื่อนๆนะผมอาจคิดเห็นไงบ้างเกี่ยวกับ skin Legend ใหม่ผมของปืน เอ็ม เค เก้า ก็อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ใต้ description นั่นเองนะ และเหมือนเดิมสำหรับใครชอบคลิปแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กด subscribe ตามกันได้นะครับผมทาง Chanal YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะ และสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนทุกคนที่เข้ามาชมผมก็ไปแล้ว ปิ๊บปิ๊บ
Enemy contact.
Friendly Predator missile inbound. Friendly swarm activated.
Enemy in sight. Targets.